สวัสดีครับ ผมมิกกี้จากช่อง J Film นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรูเดียสและฟิตกันนะครับ เย้ แต่ก่อนที่เราจะไปรีวิวกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เราไปรับชมคลิปกันเลยรูเดียสนะครับ เป็นธาตุไม้ใส่ไหวพริบ และธาตุที่ใช้อยู่ที่ 1,690 ส่วน cooldown Ranger ร่าง Hyper Max อยู่ที่ 6.5 วิ skill ที่ 1 ของรูเดียส เนตรมารใช้พลังเนตรเพื่อปลุกใจ สร้างผลลัพธ์ด้านบวกให้แก่พรรคพวก คือสร้าง barrier ในพื้นที่เป็นเวลา 4 วินาที เพิ่มพลังชีวิต 400% เป็นเวลา 10 วินาที skill ที่ 2 ของรูเดียส เวทมนต์ที่ดีที่สุดตอนนี้ สร้างผลึกหินรูปเกลียวเพื่อโจมตีศัตรู คือ สร้างผลลัพธ์ด้านลบให้ศัตรู ยกเลิกภาวะอมตะของศัตรูเป็นเวลา 4 วินาที ยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูเป็นเวลา 4 วินาที สร้างความเสียหาย 3,600% ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ ถ้าศัตรูใช้ทักษะเป็นเวลา 6 วินาที ความสามารถของรูเดียสนะครับ buff กลุ่มเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ 2 ความสามารถ hyper หยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราว ความสามารถ 9 ดาวก็จะมีฟื้นพลังฟื้นฟูแร่ธาตุและต่อต้านไอเทมนะครับ ระยะยืนของรูเดียสนะครับ จะอยู่ที่ 330 อันนี้เหมือนจะเท่ากับรูเดียสเก่าเลยนะครับไหนดูสิ ใช่ครับ ระยะยืนของรูเดียสเท่ากับของรูเดียสตัวเก่าเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามารีวิวฟิตกันบ้างนะครับ ฟิตเป็นธาตุน้ำใส่ว่องไว และธาตุที่ใช้อยู่ที่ 1,360 cooldown Ranger ร่าง Hyper Max อยู่ที่ 6.5 วิ ระยะโจมตีของฟิตนะครับ อยู่ที่ 295 skill ที่ 1 ของฟิต เวทมนต์ไม่ไล่เป็นการปล่อยเวทมนต์น้ำโดยไม่ต้องร่าย สร้างผลลัพธ์ด้านลบให้ศัตรู คือยกเลิกทักษะอมตะของศัตรู สร้างความเสียหาย 3,300% ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ เคลื่อนย้ายศัตรูลงไปแนวหลังนะครับ skill ที่ 2 ของฟิตนะครับ สิ่งที่อยากบอกเป็นการถอดแว่นกันแดดเผยตัวจริง สร้างผลลัพธ์ด้านบวกให้แก่พรรคพวก คือ เพิ่มพลังโจมตี 330% เป็นเวลา 7 วินาที เพิ่มความเร็วในการโจมตี 300% เป็นเวลา 7 วินาที เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 160% เป็นเวลา 7 วินาที ความสามารถของฟิตนะครับ นั่นก็คือ buff กลุ่มเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ 2 ความสามารถ hyper คือหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวนะครับ ส่วนความสามารถ9ดาวก็จะมีฟื้นพลัง ฟูแร่ธาตุและต่อต้านไอเทมนะครับ วันนี้ความสามารถ 9 ดาวนี่เหมือนกันเลยนะครับเนี่ย มาครับ เดี๋ยวเรามาลองรีวิวกันใน stage หลักนะครับ อันที่ผมจะใช้นะครับ นั่นก็คือ ด่าน 444 เปิดไปเลย นี่ ทั้งสองตัวนี้เป็นตัวที่ บัฟหน้าป้อมทั้งสองตัวเลยนะครับ ขออนุญาตกดคูณ2นะครับ เพราะว่ามันใกล้จะจบรอบโคลาโบนี้แล้ว เดี๋ยวไม่ทันรีวิว กับทำ quest ทั้งหมดนะครับ นี่ ใช้2ตัวนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ตัวหนึ่งผลักให้กระเด็นมาข้างหลัง อีกตัวหนึ่งก็ทำ damage รุนแรงนะครับ นี่บอสโจมตีไม่ทันกันเลยทีเดียว จะเว้นตัวชูชิหน้าไข่หวานนะ <coughs> เอา นี่ผลักไปด้านหลัง แม่นๆเลยนะครับ เพราะว่าผมใช้เกียร์โดนแน่นอนให้กับฟิต ส่วนรูเดียสไม่มีเกียร์ ใช้ได้นะครับ เล่นด่านนี้ใช้คู่กันก็ชนะได้ โอ้ดูท่าไม่ดีละ ขออนุญาตกดใช้ขีปนาวุธ จะชนะหรือไม่ ถ้าไปสู้กันในด่าน 444 ผมว่ายังไงก็ชนะครับ เพราะว่าเก่งขนาดนี้ต้องเมตาอยู่แล้ว นี่ชนะด้วยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปลองกันใน PVP นะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นการประลองเดี่ยว แต่ผมจะมาแก้แค้นเพื่อนที่ชอบขี้อวดผม ครั้งนี้เขาสุ่มไม่ได้ ผมจะไปอวดเขากลับว่าผมได้คู่เทพ และมีรูเดียสเก่า ส่วนรูเดียสอีกตัวผมเก็บไว้เป็นความลับให้กับเพื่อนเขา เดี๋ยวค่อยเฉลยให้เขาฟังทีเดียวว่าสุ่มได้2ตัวเนี่ย อยู่ไหนนะ เนี่ยหาสักแป๊บหนึ่ง นี่คนนี้นะครับ นี่ทีมของเขาค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับเนี่ยเขาชอบอวดว่าสุ่มได้เกียร์ สุ่มได้เมกุมิน แล้วก็สุ่มได้ตัวแสง เพิ่งเล่นไม่กี่เดือน มาครับ จัดทีมกันนิดนึง รอบนี้คิดว่า ผมใช้รูเดียสตัวเก่าไปอวดด้วย ดังนั้นเอาม็อบออกก่อนแล้วกัน ใช้เป็นตัวกันบิน โอเค พร้อมละ ดูกันว่าชนะไหม มีปอสตัวนี้ออกไปก่อนเลย กดคูณ2ด้วย ผมไม่ถนัดคูณ1 เขามีตัวบิน2ตัวครับ กะจะเจาะผม ที่หน้าป้อมเลย โอ้เขากดคำแข็งมาแล้วกดโล่ โอเค ป้อมจะแตก แต่ผมจัดการป้อมเขาได้แล้วครับ เขากดพายุ ผมค่อยพัดกลับนี่สวยงามชนะชัวร์ๆแบบนี้ 100% ผมชอบมาตีผมบ่อยๆบ่อยมากๆเลยครับจนผมรำคาญ easy ได้ขิงได้อวดได้เอาคืน สบายใจแล้ว มาครับ ก่อนที่จะปิดผมต้องมาลองไปเล่น raid boss กันนะครับ นี่ได้อันดับหนึ่งของกิวด้วย เขาอยู่กิวเดียวกับผมนะครับเพื่อนคนนี้แต่ชอบมาตีผมจนผมรำคาญ นี่มาตีกันเลย รูเดียสกับฟิตพร้อม นี่ อยู่ไหนนะ นี่ออกมาแล้วตัวหนึ่ง ฟิตด้วยออกมาแล้ว ตีกันอย่างรวดเร็วก่อนมันปิด ไหนดูสิหายไปไหนบอสตีใกล้เกิดหายแล้วมั้งเนี่ยเจอแต่รูเดียสเก่า อยู่ไหนเห็น skill บ้างไหม เห็นแต่ฟิตนะครับ เหมือนว่ารูเดียสเก่าไอ้รูเดียสใหม่น่าจะตายไปแล้วรูเดียสบึงโคลน ส่วนรูเดียสที่เป็นแบบตอนแรกยังอยู่ แล้วผมขออนุญาตสุ่มกาชาทิ้งทวนสักทีหนึ่งนะครับเป็นกาชาเกียร์ ถ้าได้ก็ถือว่าโชคดีไปเลยนะครับ มา สุ่มแค่ครั้งเดียวพอ จะได้ไหม 2 3 4 5 6 โอเคไม่ได้ไม่เป็นไร ก็ ใช่น่าจะมีประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับบ๊ายบาย